สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่สถานีขนส่งจังหวัดน่านนะครับผม วันนี้เราจะเดินทางไปยังจังหวัดแพร่นะฮะ เราจะเดินทางด้วยรถตู้นะครับผมไปจังหวัดแพร่กัน ตอนนี้ยังไม่ทราบเลยนะครับ ว่าค่าตั๋วเท่าไหร่ เดี๋ยวเราไปซื้อตั๋วก่อนครับ เราจะเดินทางเที่ยว 7:30 นะฮะ ตอนนี้ 7:15 แล้วครับผม ไปซื้อตั๋วก่อนครับ ไปแพร่ค่ะ
แค่มี7:30
ครับ 7:30รถตู้นะครับ
กี่คนคะพี่
คนเดียวจ้ะ
120 บาท
ครับผม
ลุง ลุง ลุงมีตังค์หน่อยแหละ120 บาท เดี๋ยว
เอานี่มี20อยู่ด้วยนะ
ต้องทอนให้900
จ้ะ
แป๊บนะคะ ลุงแบงค์500 2ใบพี่โอ แบงค์500 2
กี่คนไปพูดเลย
เป็นจะไปแค่
มีอะไรให้หมด
เราเดินทางไปดูนะครับผมรถตู้จะจอดบริเวณนี้นะฮะ นี่สุโขทัยวินทัวร์นะฮะ เนี่ยครับรถตู้จะจอดตรงนี้นะครับ สาย143นะครับน่านแพร่เด่นชัย นี่คันนี้นะครับ ก็จอดรอผู้โดยสารอยู่นะฮะ 7:30 น.นะครับรถตู้น่านจังหวัดแพร่ก็ ออกเดินทางนะฮะ ต้นทางก็มีผู้โดยสาร2คนนะครับ <laughs> เลือกที่นั่งด้านหลังนะฮะเพราะว่า ถ้าผู้โดยสารแน่นเนี่ยเราไม่ต้องลุกนั่งให้คนอื่นบ่อยๆนะครับ <laughs> เดินทางกันครับผม บายบายเมืองน่านนะครับ มีโอกาสจะมาเยือนใหม่นะครับ
ซ่อมเย็นป้าไปหาเรื่องกับผมว่าเป็นไง พี่มันเป็นหัวลิงเก่ากับน้องผม
ชมบรรยากาศตอนเช้าๆของ ตัวจังหวัดน่านนะครับ อากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนแต่เช้านะเนี่ย
เดี๋ยว เดี๋ยวให้ ได้กันได้กัน ผู้หญิง
ตั้งคันต้นทางแบบนี้ก็
ผู้หญิงนะ
มีแค่2คนนะครับ ก็แวะรับส่งผู้โดยสารอยู่นะฮะ ตอนนี้ก็ผู้โดยสารก็เริ่ม แน่นขึ้นเรื่อยๆนะครับ <laughs> ถ้านั่งเก้าอี้ตอนหน้าเนี่ยต้องลุกแล้วนะครับ เดินทางต่อไปจังหวัดแพร่ครับ ชมบรรยากาศสองข้างถนนชมวิถีชีวิตของชาวเมืองน่านกันนะครับ
ด้านในใจ
ตอนนี้เวลา 8:15 น.นะครับผม
มาเฮ้ยทุกคน
รถตู้น่านแพร่นะครับ
มา
กำลังเดินทางไปยัง สถานีขนส่งจังหวัดแพร่นะครับผม
มาตั้งด่านที่
เที่ยวนี้เนี่ย ก็มีอยู่
ตั้งข้อหากินเป็นว่า
ผู้โดยสาร5ท่านนะครับ
อย่าไปเงื่อนมัน อู้น้อง
อากาศดีมากนะฮะ
เขาใส่
ครึ้มฟ้าครึ้มฝนตลอดทางนะฮะ
ได้
เรามาดูบรรยากาศจาก ด้านหลังตัวรถกันบ้างครับ
นี่เป็นกันไหนครับ ไม่ตี
ดูไอ้หมอกสองข้างทางนะครับสวยมาก <laughs> เนี่ยครับดูไกลๆนะฮะ ตอนนี้ยังเหลือระยะทางประมาณ60 กิโลเมตรนะครับจะถึงขนส่งจังหวัดแพร่
นั่นดอยเส้นจะมี ด่านอยู่นะ ไปบ้านอย่างสามกัน รถนำมา ตั้งกากเป็นรถยา เดี๋ยวกัน นี่กันนำหน้ามาก่อน ก่อนตั้งด่าน ให้นำหน้า เข้าด่านเพื่อโทรหาว่าทาง ก่อนถึงด่านแค่100 เมตร มีสัญญาณ
สภาพถนนสองข้างทางก็เขียวขจีนะฮะเนื่องจากอยู่ในฤดูฝนนะครับ
ที่ห้า
พ้นฤดูฝนแล้วเข้าสู่ฤดูหนาวก็จะสวยขึ้นไปอีกนะครับ แต่ถ้าพ้นฤดูหนาวเนี่ยไปเข้าสู่ฤดูแล้งเนี่ย จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะฮะ
ทางไหน ทางไหนของปาก
รถตู้น่านจังหวัดแพร่นะครับผม ค่าตั๋ว120 บาทนะครับ วิวสวยมากนะครับ สองข้างทางนะครับผมการก่อสร้างสุดยอดมากๆครับ ช่วงตรงนี้เป็นช่วงลงเขานะครับ ลงเขากันยาวๆเลยนะฮะ ลงจากเขตภูเขานะฮะตอนนี้เข้ามาสู่พื้นราบแล้วนะครับผม บ้านเรือนประชาชนสองข้างทางก็เริ่มเยอะแล้วนะครับ
เอาไปแล้ว ตี รอ ไอ้สาวชอบกัน มี มีต้นแตงที่ไหน มันเดี๋ยวนี้มัน
บริเวณตัวเมืองจังหวัดแพร่นะครับผมใกล้จะถึง ขนส่งแพร่แล้วนะครับ สถานีขนส่งผู้โดยสารเทศบาลเมืองแพร่นะครับ
วิ่งมาที่เดียวเนี่ย
ก็เป็นสถานีเล็กๆนะฮะ นี่คันนี้นะครับ เรามาเมื่อครู่เนี่ย